สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าโรงเรียนสลอสนามกลางลำนะครับ วันนี้มาพบกับคุณครูไพรวันนะครับในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม แล้วก็วิชาประวัติศาสตร์นะครับ มาดูใบงานสัปดาห์นี้ก็เป็นใบงานเฉลยในใบงานครั้งที่สี่นะครับ มีอะไรบ้างครับ มาดูโครงสร้างการปกครองเทศบาลนะครับ แบ่งออกเป็นสองส่วนคือ นายกเทศมนตรี นะครับ เป็นหัวหน้าฝ่ายบริหารนะครับ นายกเทศมนตรีมาจากการเลือกตั้งโดยตรงจากประชาชนในเขตเทศบาลตำบลนะครับ มีวาระในการดำรงตำแหน่งคราวละสี่ปี นะครับแต่จะลงแต่จะดำรงตำแหน่งติดต่อกันเกินสองวาระไม่ได้ นะครับ ก็หมายความว่าถ้าหมดสี่ปีแล้วก็เลือกตั้งอีกครั้งหนึ่งถ้าได้ก็ได้เป็นนะครับแต่ในวาระที่สามไม่สามารถลงเลือกตั้งนายกเทศมนตรีได้นะครับ นายกเทศมนตรีอาจแต่งตั้งรองนายกเทศมนตรีได้ไม่เกินสองคนนะครับและ แต่งตั้งเลขานุการเทศมนตรีตำบลได้อีกหนึ่งคนนะครับ นายกเทศมนตรี รองผู้ที่ครับรองนายกเทศมนตรีกับเลขาเนี่ยไม่ได้มาจากการเลือกตั้งนะครับมาจากการแต่งตั้งของนายกเทศมนตรีนะครับ มาดู นายกเทศมนตรีมีอำนาจหน้าที่ดังต่อไปนี้นะครับ ควบคุมและรับผิดชอบบริหารงานของเทศบาลนะครับรวมถึง กำหนดนโยบายโดยไม่ขัดต่อกฎหมายและรับผิดชอบในการบริหารราชการของเทศบาลตำบล ให้เป็นไปตามกฎหมายโดยนโยบายแผนพัฒนาตำบล ข้อบัญญัติ ระเบียบ และข้อบังคับทางราชการ สั่งอนุญาตและอนุมัติเกี่ยวกับราชการของเทศบาลตำบล แต่งตั้งและ ถอดถอนรองนายกเทศมนตรีนะครับตำบลและเลขานุการเทศมนตรีได้ ระเบียบวาระเพื่อให้งานของเทศบาลตำบลเป็นไป ด้วยความเรียบร้อยนะครับ ต่อมาสภาเทศบาลนะครับสภาเทศบาลมีอะไรบ้างครับก็คือเป็นหัวหน้าฝ่ายนิติบัญญัตินะครับ จะแตกต่างกับ นายกเทศมนตรีนะครับนายกจะเป็นฝ่ายบริหารนะครับสภาเทศบาลก็จะเป็นหัวหน้าฝ่ายนิติบัญญัตินะครับ นายกเทศมนตรีมาจากการเลือกตั้งโดยตรงจากประชาชนนะครับในเขตเทศบาลตำบล นะครับ แล้วก็มีวาระอยู่ในตำแหน่งคราวละสี่ปีสามารถดำรงตำแหน่งติดต่อกัน เกินสองวาระได้นะครับถ้าสามารถที่จะชนะการเลือกตั้งเข้ามา กี่สมัยก็ได้นะครับ ทำหน้าที่ออกเทศบัญญัติควบคุมการบริหารราชการของนายกเทศมนตรีนะครับ ต่อมาโครงสร้างการปกครองรูปแบบพิเศษกรุงเทพมหานครแบ่งออกเป็นสองฝ่ายคือ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร เป็นหัวหน้าฝ่ายบริหารนะครับผู้ว่าเป็นหัวหน้าฝ่ายบริหารนะครับ ได้มาดำรงตำแหน่งโดยมาจากการเลือกตั้งโดยตรงจากประชาชนที่มี ทะเบียนบ้านอยู่ในเขตกรุงเทพมหานครนะครับ มีวาระอยู่ในตำแหน่งคราวละสี่ปี นะครับทำหน้าที่ควบคุมและรับผิดชอบบริหารงานของกรุงเทพมหานคร นะครับ ต่อมาสภากรุงเทพมหานคร สภากรุงเทพมหานคร เป็นฝ่ายนิติบัญญัตินะครับก็คือออกกฎหมายนะครับ ใช้กับ สภากับกรุงเทพมหานครนะครับได้มาดำรงตำแหน่งโดยมาจากการเลือกตั้งโดยตรงจากประชาชนในเขต กรุงเทพมหานครหรือมีภูมิลำเนาในกรุงเทพมหานครนะครับ มีวาระอยู่ในตำแหน่งคราวละสี่ปี นะครับทำหน้าที่ออกข้อบัญญัติควบคุมตรวจสอบการบริหารงานของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับ ต่อมาโครงสร้างการปกครองรูปแบบพิเศษเมืองพัทยา นะครับโครงสร้างสองฝ่ายคือ นายกเมืองพัทยาครับ เป็นหัวหน้าฝ่ายบริหารนะครับ ได้มาดำรงตำแหน่งโดยมาจากการเลือกตั้งโดยตรงจากประชาชนในเขตเมืองพัทยา นะครับมีวาระอยู่ในตำแหน่งครั้งครั้งละสี่ปี นะครับ ทำหน้าที่ควบคุมและรับผิดชอบ บริหารงานเมืองพัทยา นะครับ ต่อมาสภาเมืองพัทยา สภาเมืองพัทยา เป็นฝ่ายนิติบัญญัติมีหน้าที่ออกกฎหมายเหมือนกันนะครับ ได้มาดำรงตำแหน่งโดยมาจากการเลือกตั้งโดยตรงจากประชาชนในเขตกรุงเทพมหานคร ครับ มีวาระอยู่ในตำแหน่งคราวละสี่ปี นะครับทำหน้าที่ออกกฎ ออกข้อบัญญัติควบคุมตรวจสอบการบริหารงานของนายกเมืองพัทยา มาดูวิชาประวัติศาสตร์นะครับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะครับ ใบงานครั้งที่สี่นะครับ เรื่องอารยธรรมจีนที่มีต่อคนไทยและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับมีอะไรบ้างอารยธรรมจีนแบ่งออกเป็นสองยุคนะ ก็คือบทสรุปหลักฐานอารยธรรมจีนสมัยก่อนประวัติศาสตร์นะครับ มีอะไรครับมียุคหิน มียุคหินหินกลางนะครับมีอายุประมาณ หนึ่งพัน ปี ถึง หนึ่งหมื่น ปีนะครับถึง หกพัน ปีล่วงมาแล้วใช้ชีวิตกึ่งเร่ร่อนไม่มีการตั้งหลักแหล่งถาวรมีการพบเครื่องถ้วยชามหม้อ มีการล่าสัตว์เก็บอาหาร เครื่องมือหินที่ใช้ในชีวิตประจำวันคือหินสับหินขูดหัวธนู พบเครื่องมือหินเหล็กไฟด้วยนะครับ ยุคหินเก่ามีอะไรครับจีนเป็นดินแดนที่มนุษย์อาศัยเป็นเวลานานที่สุดในทวีปเอเชียนะครับหลักฐานที่พบคือ มนุษย์ หยวนหมู่นะครับมีอายุประมาณหนึ่งล้านเจ็ดแสนปีมาแล้วนะครับพบในปีคศหนึ่งเก้าหกห้าที่มณฑลยูนานนะครับภาคตะวันตกเฉียงใต้ของจีนนะครับและพบโครงกระดูกมนุษย์ปักกิ่งอายุประมาณเจ็ดแสนปีถึงสองแสนปีล่วงมาแล้ว นะครับ ต่อมา อ่ายุคหินใหม่อ่ามีอายุประมาณ หกพัน ถึง สี่พัน ปี ล่วงมาแล้ว เริ่มตั้งแต่หลักแหล่งเป็นชุมชน เพาะปลูกข้าวฟางเลี้ยงสัตว์ทอผ้าปลูกบ้านมีหลังคาในยุคหินใหม่นี้มีมนุษย์ทำเครื่องปั้นดินเผาที่สวยงามมากนะครับอ่าต่อมายุค ยุคโลหะอ่ามีอายุประมาณ สี่พัน ปีล่วงมาแล้ว หลักฐานที่เก่าที่สุดคือมีดทองแดงนะครับแล้วยังพบเครื่องสำริดเก่าที่สุด ซึ่งนำมาใช้ทำภาชนะต่างๆเช่นที่บรรจุไวน์กระถางกระจกเงามีขนาดใหญ่และสวยงามมากนะครับโดยเฉพาะสมัยราชวงศ์ฉางและราชวงศ์โจว นะครับ ต่อมาครับ บทสรุปหลักฐานอารยธรรมจีนสมัยก่อนประวัติศาสตร์ นะครับประวัติศาสตร์สมัยโบราณเริ่มตั้งแต่สมัยราชวงศ์ชางสิ้นสุดสมัยราชวงศ์โจวนะครับมีกษัตริย์ปกครองเป็นประมุข สูงสุดนะครับ เรียกว่าฮ่องเต้นะครับ มีการแบ่งชนชั้นทางสังคมนะครับมีขุนนางมีประชาชนธรรมดานะครับ มีการประกอบอาชีพเกษตรกรรมนะครับ มีการประดิษฐ์อักษรภาพขึ้นใช้ มีการประดิษฐ์ปฏิทิน การก่อสร้างกำแพงเมืองจีน มีการประดิษฐ์แป้นพิมพ์ มีการประดิษฐ์ปฏิรูปประเทศครับ ต่อมาด้านการปกครองอารยธรรมจีนในตะวันออกเฉียงใต้มีอะไรบ้างครับ ในอดีตทุกรัฐในภูมิภาคนี้นะครับ มีการส่งเครื่องราชบรรณาการไปถวายให้จีนสามปีต่อครั้งนะครับแต่ก่อนจะมีแคว้นต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแคว้นที่อยู่ในประเทศไทยแต่ก่อนเป็นแคว้น ทรวดีแคว้นอะไรต่างๆนะครับฉะนั้นหลายๆอย่างนะครับ ต้องส่งเครื่องราชบรรณาการไปให้จีนทุกๆสามปีต่อครั้งนะครับมาดูมีการส่งทูตไปเจริญสัมพันธ์เมื่อมีการเปลี่ยนแผ่นดินนะครับ ส่งเครื่องราชบรรณาการไปแสดงความเคารพเมื่อมีจักรพรรดิองค์สภาจีนสวรรคตนะครับ ต่อมา ด้านเศรษฐกิจมีอะไรบ้างครับมีการติดต่อค้าขายกับจีน เป็นต้นแบบของงานหัตถกรรมเช่นเครื่องเคลือบผ้าไหมประเทศไทยของเรานะครับได้ติดต่อกันกับจีนด้านวัฒนธรรมเราได้อะไรมาบ้างครับ อิทธิพลด้านอาหาร มีอะไรบ้างด้านอาหารจีน ก็จะมีหลายๆอย่างนะครับ อาหารจีนก็จะเป็นคัน หอยจ้อนะครับติ่มซำอย่างนี้นะครับศิลปะจีนผสมผสานในสถาปัตยกรรมสิ่งก่อสร้างและจิตรกรรมไทยภาพวาดนะครับ ประเพณีกินเจ นี่ก็ได้มาจากจีนนะครับ การเคารพผู้อาวุโสหรือผู้ใหญ่ที่ล่วงลับไปแล้ว นะครับการแต่งกายแบบชาวจีน ที่ครูมาร์คสีแดงไว้นะครับมันคือคำตอบนะครับนักเรียนให้นักเรียนเขียนตรงมาร์คสีแดงลงได้เลยนะครับสัปดาห์นี้ครูก็ขอจบคลิปการบรรยายไว้เท่านี้นะครับแล้ว มาพบกันในใบงานที่ห้านะครับขอบคุณครับ